สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเบญญาทิพย์กันนะคะ ในเกมตอบคำถามวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้จะเป็นเกมเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต คำถามจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตกอไก่น้ำ ขอไข่อาหาร คอควายอากาศ งองูถูกทุกข้อ ให้เวลาคิดห้าวินะคะ ไปดูคำตอบกันเลย เฉลยที่ถูกต้องก็คือข้ององูถูกทุกข้อค่ะ ข้อที่สอง คนเราขาดปัจจัยใดทำให้เสียชีวิตเร็วที่สุดกอไก่น้ำ ขอไข่อาหาร คอควายอากาศ งองูแหล่งที่อยู่อาศัย ให้เวลาคิดห้าวินะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือคอควายอากาศนั่นเอง ข้อที่สาม ข้อใดคือประโยชน์ของอาหารที่มีต่อคนและสัตว์กอไก่ใช้ในการหายใจ ขอไข่ช่วยให้สัตว์สืบพันธุ์ต่อไปได้ คอควายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโต งองูช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกาย ให้เวลาคิดห้าวินะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือข้อคอควายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโต คำถามข้อที่สี่ อาหารที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่งให้สารอาหารโปรตีนคือข้อใดกอไก่เนื้อสัตว์นมไข่ ขอไข่ข้าวแป้งน้ำตาล คอควายผักใบเขียวและผลไม้ งองูน้ำมันจากพืชและสัตว์ ให้เวลาคิดห้าวินะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยข้อนี้ก็คือกอไก่เนื้อสัตว์นมไข่ คำถามข้อที่ห้า อากาศเสียเป็นอากาศที่มีปริมาณสิ่งใดน้อยที่สุดกอไก่เขม่าวควัน ขอไข่ฝุ่นละออง คอควายแก๊สออกซิเจน งองูแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ให้เวลาคิดห้าวินะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือ ข้อคอควายแก๊สออกซิเจน ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ให้คุณครูด้วย ตอนนี้คุณครูมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ชื่อช่องว่าเบญญาทิพย์อนุภักษ์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ